สวัสดีครับวันนี้ เรามาที่โรงเรียนเทศบาลวัดสระทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูการสอบ B-Net นะ วันนี้เป็นการสอบ B-Net
ขอนิมนต์ครับท่านที่ยังไม่ห้องยา
ชมบรรยากาศภายในรอบๆโรงเรียนนะครับ
เป็นอะไรนะครับนิมนต์มา นอกจากการเกษตรครับ
หาทางเข้าก่อน
นิมนต์ครับยังไม่ห้องครับ
ทางเข้าเห็นแล้ว
นิมนต์ครับยังไม่ได้ห้องครับนิมนต์ นอกจากการเกษตรครับ
เข้าไปในสนามนะครับไปดู ในสนามโรงเรียน
ยังไม่ห้องขอให้รีบไปครับ
นะครับ
คงจะ เดินทางไป มาไกล
ชมบรรยากาศนะครับรอบๆโรงเรียนนะครับ
นำนักเรียนเข้า
นี่ก็เป็นสนามกีฬาโรงเรียน
นะครับ
เทศบาลวัดสระทองนะครับ
ก็ นิมนต์นะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะมีอาคารหนึ่ง ข้างสอง อาคารสามอาคารสี่เท่านั้นนะ
มีอัฒจันทร์นะครับให้นั่งดูกีฬา
อาคารหนึ่งทุกต้องสอบ เลขที่หนึ่งถึง
สนามก็กว้างขวางนะครับ
ห้องที่สองที่หนึ่งถึงห้องสอบที่เจ็ด พุทธศึกษาทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้นักเรียนกำลังจะเข้าสอบนะครับ
ปีหน้าต้องมาใหม่นะครับปีหน้าต้องมาเช้ากว่านี้นะครับท่านที่มานะ
นักเรียนกำลังจะเข้าสอบ
ดูต้นแบบสีต้นทางถ้าท่านเรียนเป็นต้นแบบที่
นักเรียนกำลังจะเข้าสอบกันนะครับ
ท่านอยู่ไกลแต่ต้องมาวัด เพื่อความเรียบร้อย
ชมบรรยากาศรอบๆโรงเรียนไปครับ สนามกีฬานะครับ
วัดทองแหส่วนมากใกล้ๆก็ยังไม่มาครับ
โรงเรียนติดถนนนะครับโรงเรียนอยู่หน้าติดถนนนะครับ
เช่น สุรพงษ์ไหนยังไม่เห็นเลย
โรงเรียนติดถนนนะครับ
สุรพงษ์ผมมาช้าก็อยู่ใกล้
ข้างบน นักเรียนกำลังจะเข้าห้องสอบ
ส่วนมากอยู่ใกล้ จะมาช้า
B-Net นะครับวันนี้นักเรียนกำลังเข้า
ไกลมาเร็ว
มองขึ้นไปอาจจะไม่เห็นนะครับ อาจจะไม่เห็น นักเรียนนะครับ
ต่อไปต้อง
มองขึ้นไปฝั่งนู้น
ไปสอบนครพนมแล้วเราจะไป ไกลๆนะต้องไปสอบนครพนมถึงจะมีความเรียบร้อย ในส่วนใกล้ ไกลมาสอบ ไกลท่านจะเดินทางมาตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะส่วนใกล้ สอบ 8 โมงจะมา
นักเรียนก็เยอะนะครับวันนี้นักเรียนก็คือสามเณรนะครับ
7 โมง เช่นจากสุรภูมิ
สอบ B-Net นะครับ
ระยะทาง5-8 กิโล
ปีหนึ่งสอบครั้งหนึ่งครับ
จะเดินทางออกจากสุรภูมิ7โมง มาถึงนี่ 8โมงครึ่ง
ชมบรรยากาศในโรงเรียนนะครับ
ก็คงไม่ทัน พระองค์ไทย ไกล นะ คนทองมาแต่เช้าเรียบร้อยดี ส่วนใกล้ๆมาช้า
ตัวนี้ก็จะเป็น ป้ายประชาสัมพันธ์
ตอนนี้เวลา
การสอบ B-Net นะครับ
8:44นะครับ อีก1 นาที จะอนุญาตให้ท่านเข้าสอบครับ ปีหน้าท่านที่อยู่ใกล้ ก็มานอนคืนครับถ้าอยู่ไกลก็มาปีหน้า ใกล้ๆมานอนที่วัดทองเลย
เข้ามาดูในอาคารเรียน
ซึ่งท่านที่กำลังเดินทางมาครับรีบหน่อยนะครับ เพื่อรออยู่นะครับ
ใกล้จะถึงเวลาสอบแล้วนะครับและขณะนี้
เพื่อนๆมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ มารอแต่เช้าเลย
เจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่าใกล้จะถึงเวลาสอบแล้ว
ท่านที่ไม่มีชื่อ ในบอร์ดนะครับ นี่มันมาพบนักวิชาการที่ประจำตำแหน่งนี้
กำลังดูชื่อกันอยู่ครับ นักเรียนก็กำลังดูชื่อกัน ดูชื่อดูห้องสอบดู
ปีหน้า ทำหน้าที่ใหม่แล้วท่านที่อยู่ใกล้
หมายเลขนั่ง
ส่วนมากอยู่ใกล้จะประมาทนะครับ เวลา8 นาฬิกา เราออกจากบ้าน8 นาฬิกา มาตามเวลาครับ นิมนต์ครับนิมนต์มา ตอนนี้เวลา8:45 อนุญาตให้ท่านเข้าห้องสอบได้นะครับ 8:45อนุญาตให้ท่านเข้าห้องสอบได้นะครับ
ขณะนี้นักเรียนก็
นิมนต์ ท่านที่มาแล้วไม่มีชื่อ
เข้าห้องสอบแล้วครับถึงเวลาแล้วนะครับ
ไม่มีห้องหาไม่เจอมาพบ
นักเรียนก็เข้าห้องสอบแล้วนะครับ
นักวิชาการเอก
ถึงเวลาแล้ว
ที่ประจำนะครับ วันนี้8:45อนุญาตให้ท่าน เข้าห้องสอบได้นะครับ
เราก็มาเดินชมในโรงเรียนแล้วรอบโรงเรียนนะครับ เดินชมครับ มาดูการสอบของ
นิมนต์ท่านที่ยัง มาไม่ถึงหรือมาถึงแล้ว
นักเรียนนะครับสอบ B-Net ในปีนี้
ไม่ชัดเจนในห้องสอบ พบนักวิชาการเชิญครับ
นี่คือโรงเรียนที่เรามาสอบนะครับ
อนุญาตให้ท่านเข้าห้องสอบได้ขณะนี้
เป็นสถานที่สอบนะครับ
อนุญาตให้ท่านเข้าห้องสอบได้
สถานที่สอบ โรงเรียนเทศบาลวัดสระทองนะครับ เป็นสถานที่สอบนะครับ เรามาชม บรรยากาศรอบๆโรงเรียนนะครับ
คราวนี้เวลา8:45
นานๆทีครับมาครั้งหนึ่งครับ
อนุญาตให้ท่าน เข้าห้องสอบได้
ถ่ายไว้หน่อย เพราะว่านานๆทีมาครั้งหนึ่ง ไม่ได้มาตลอดนะครับนานๆทีค่อยได้มานะครับ โรงเรียน วัดสระทองนะครับ เขา
ท่านที่มาแล้วนะครับพบนักวิชาการเขตนะครับเพื่อจะชี้แจงท่านที่ไม่เห็น
จัดป้ายสวยมากนะครับ
ห้องสอบมี สิทธิสอบไม่มีสิทธิสอบ
จัดป้ายสวยนะครับ
มาพบนักวิชาการเขต ที่ห้อง กองบริการนะครับ
จัดบอร์ดสวยมากจัดป้ายสวยนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่คุมการสอบนะครับ เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ใน การคุมสอบนะครับ โอ้โห ดูการออกแบบของนักเรียนนะครับ นักเรียน การถอดบทเรียนของนักเรียนนะครับ ทำสวยมาก นักเรียนเขียนทำสวยนะครับออกแบบสวย ถอดบทเรียนสวยนะครับ ทำสวยทำสวย โอ้โหจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดนี้นะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่ง มองไปแล้วเด่นมาก จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดนี้นะครับ ดูนี่ครับ ดูสิครับ
ท่านที่อยู่ไม่มี
โอ้โห
ห้องสอบนะครับหาห้องสอบ
การขึ้นบันไดนี่เป็นการออกกำลังกายนะลดแคลอรี่นะครับ
ท่านมาพบ นักวิชาการเขตครับ ท่านที่มาแล้วหาห้องเจอนะครับ ที่มันพบนักวิชาการเขต
โอ้โหทำดีมากครับทำดีมาก
หรือว่าครูของท่านด้วยนะครับ
น่าสนใจ
คุณครูทุกท่านต้องเข้มข้นนะครับ คุณครูทุกท่านต้องเข้มข้นว่านักเรียนท่าน
ตอนนี้คณะครูก็มาคุมการสอบของนักเรียนนะครับ
หาห้องเจอยังครับ เข้มข้นนะครับในโรงเรียนนี้
คุมการสอบของนักเรียนแล้วนะครับ
ถ้าไม่เจอมานะมาพบนักวิชาการ
นักเรียนก็กำลังเข้าห้องเรียนนะครับ
ถ้ามาช้า
โรงเรียนที่มา
ก็เลย
โรงเรียนที่อยู่ไกลก็อาจจะมาสายหน่อยนะครับ
เหตุการณ์ช้าครับ เหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดก็คือความประมาทของท่าน
เราก็เดินไปดูนะครับรอบๆ
ถ้าท่านมาเร็ว ท่านสามารถจะ พบ
เดินไปดูรอบๆ
ความก็พูดเร็วนะครับ อันนี้ก็ทำให้ ต้องหา ห้องครับ
ชมบรรยากาศ
อันนี้มาไหมครับ หาไม่เจอก็มาพบนักวิชาการเขตนะครับ
เข้ามาข้างในอาคารแล้วนะครับ
ความชัดเจนอยู่ที่นักวิชาการเขตนะครับ ขอนิมนต์
เข้ามาในอาคารแล้วนะครับ
และเรียนเชิญครู
เราจะเดินออกไปนอกอาคารนะครับ
เมื่อไหร่ การตีการเมื่อไหร่ท่านให้ชัดเจนครับ
ดูบรรยากาศ
บางท่าน อาจจะ
ห้องเรียนก็ข้างในนะครับก็จะมีการสอบครับตอนนี้
ไม่ทราบว่า อาคารไหนเป็นอาคารไหน
นักเรียนก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ
ส่วนใหญ่ ชื่ออาคารใหม่ ในเรา
นักเรียนก็จะทำการสอบ
ก็ประมาณเป็นอาคารใหม่ ให้ ชัดเจนที่สุดก็คือนอนพวกท่านทั้งหลายอาคารเรียนนะครับคือความชัดเจน
เป็นอาคารเรียนนะครับสองฝั่ง
ปีหน้าถ้าท่านไม่ชัดเจนก็ต้องมาแต่เช้า
นี่นะครับ ไป
อย่ามาสายนะครับความชัดเจนจะหายไป ถ้ามาสาย
โอเคครับ
นิมนต์นะครับนิมนต์
โรงเรียนติดถนนใหญ่นะครับข้างหน้าจะเป็นถนนใหญ่นะครับ
ที่ท่านมาแล้ว
ข้างหน้าเป็นถนนใหญ่ เรามองดูนะครับมองดู
ว่าวาจาจะประกาศให้ท่านเข้าห้องสอบหรือสอบแล้ว
นะครับ
อันนี้ก็ยังเหลืออีกเวลา
ไปไสไปไส ไปไส ไปไส
นิดหนึ่ง ก็
ฮะ
เลยครับคุณครูนั้นชัดเจนที่สุด
ไปไส จะเราไปไส
คุณครูก็คือผู้ชัดเจนที่สุด
เบิ่งร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ที่จะนำนักเรียนหรือสอบ
แบบหาแอมเลี้ยง
โอ้
สูตรนักเรียนได้ ก็คือครูของเรานะครับ
ตอนนี้นักเรียนก็
เป็นครูที่ปรึกษาที่นำมานักเรียนมาชัดเจนที่สุดครับ
กำลังทำการสอบกำลังไหลเข้า สู่โรงเรียนนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับทุกท่านที่คนที่เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เห็นอาจารย์อุดมมาตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้าเลย อุดมมาช้า สุดท้ายเห็นอุดม